สวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆทุกคนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูเกมนะครับก็จะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในหน่วยที่หนึ่งมีชื่อหน่วยว่าการเจริญเติบโต ชื่อเรื่องนะครับก็คือเรื่องของน้ำหนักและส่วนสูงนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าน้ำหนักและส่วนสูงนั้น มีผลต่อการเจริญเติบโตอย่างไรบ้างนะฮะ ไปดูกันเลยนะครับจากข้อสังเกตจากการทำกิจกรรมนะครับในชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูให้ทำก็จะเกี่ยวกับ การเจริญเติบโตนะครับว่า ให้ลองสังเกต นะครับตัวเราเองว่าตอนที่เรามีอายุห้าปีกับปัจจุบันเนี้ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับซึ่งนักเรียนก็ตอบมา อย่าง เยอะแยะมากมายนะครับอาจจะเป็นหน้าตาที่เปลี่ยนไปหรือจะเป็นแขนที่ยาวขึ้นส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นและน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็มีแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งก็เป็นปกตินะครับเพราะว่าร่างกายของเราจะมีการเจริญเติบโตตามช่วงวัยนะครับซึ่งน้ำหนักและส่วนสูงก็จะเพิ่มขึ้น แขนขายาวขึ้นนะฮะสิ่งนี้เราจะเรียกว่าการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับนอกจากการเจริญเติบโตที่เรามองเห็นเป็น สิ่งภายนอกนะครับก็คือสิ่งภายนอกนอกร่างกายเรานะครับเรายังสามารถ สังเกตจากการทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้นเช่นเราอาจจะสามารถยืนทรงตัวได้ดีขึ้นยืนขาเดียวได้นานขึ้นนะครับนับเลขเดินหน้าได้แล้วนับถอยหลังก็ยังนับได้อีกนะครับอ่านหนังสือในใจได้นะฮะสิ่งเหล่านี้เราจะเรียกว่าพัฒนาการนั่นเองนะครับ และนักเรียนคิดว่านะครับน้ำหนักและส่วนสูงของเรานั้นสำคัญอย่างไรนะครับนักเรียนคิดว่ามันสำคัญไหม สำคัญหรือเปล่าครับ อ่าให้ลองคิดดูก่อนนะครับ และนักเรียนคิดว่านะครับคนที่มีน้ำหนักมากเนี่ย เขาเป็นคนที่มีการเจริญเติบโตดีจริงหรือเปล่านะครับ คนที่มีน้ำหนักมากแสดงว่าเขาต้องตัวใหญ่เนาะต้องตัวใหญ่ต้องบึกบึกบึนบึนตัวใหญ่อ้วนนะครับนักเรียนคิดว่าเขามีการเจริญเติบโตที่ดีหรือเปล่า ให้ลองคิดดูนะครับ ไม่แน่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะบอกว่าดีก็ได้ใช่ไหมครับเพราะตัวใหญ่เราก็ได้เปรียบคนอื่น <laughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เราก็จะมารู้จักการ ชั่งน้ำหนักและการวัดส่วนสูงกันก่อนนะครับว่าวิธีการชั่งน้ำหนักที่ถูกวิธีเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ มาดูการชั่งน้ำหนักก่อนนะครับอันดับแรกเลยคือ เราต้องเซตตัวเลขที่เครื่องชั่งน้ำหนักก่อนเนาะให้มันอยู่ที่เลขศูนย์ก่อนนะครับ อ่ามันก็อาจจะมีหลายระบบนะครับบางเครื่องชั่งก็อาจจะเป็นอนาล็อกอยู่แต่บางเครื่องชั่งก็อาจจะเป็น อ่าเป็นตัวเลขเป็นดิจิตอลไปแล้วนะครับ บางคนอาจจะมีผู้ปกครองพาไปขายข้าวอย่างเงี้ยก็จะมีเครื่องชั่ง ตาชั่งรถอยู่ใช่ไหมฮะเป็นตัวเลข อันนั้นก็เป็นเครื่องชั่งได้เหมือนกันนะครับ อันดับแรกเราต้องไปเซตที่เครื่องชั่งก่อนนะครับให้มันเป็นเลขศูนย์ก่อนนะฮะแล้วจากนั้นเราก็ขึ้นไปเหยียบบนตาชั่งนะครับสิ่งที่ ควรจะทำก็คือ เราก็ควรจะถอดรองเท้านะครับเพราะรองเท้าก็อาจจะมีน้ำหนักทำให้น้ำหนักเราคลาดเคลื่อนไปได้นะครับแล้วขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งด้วยท่าที่ตรง นะฮะหลังจากนั้นก็ รออ่านเข็มนะครับหรืออ่านตัวเลขที่เครื่องชั่งนั้น ป้อนมาให้เรานะครับว่าเรามีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับกี่กิโลนะครับ ส่วนการวัดส่วนสูงนะครับ การวัดส่วนสูงที่ดีเราก็ต้อง ควรที่จะยืนตรงนะครับไม่ได้ไปยืนงอยืนเอียงซ้ายเอียงขวานะครับมันจะทำให้เราไม่ได้ส่วนสูงที่เป็นจริงนะครับเนาะยืนตรงเท้าชิดนะครับ
เอาอะไรคือเป็นจั่งซั้น
ศีรษะ
เขาอัดเสียงอยู่
ศีรษะตั้งตรงนะฮะมองไปข้างหน้าห้ามมองซ้ายมองขวานะครับ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าใช้ ใช้อะไรก็ได้ที่มัน มีลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับเอาไปวางแนบบนหัวเราแล้วก็ผลักให้ชนกับ แป้นวัดนะฮะเพื่อที่จะอ่านค่าว่าเรามีส่วนสูงเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นก็ไปอ่านค่าว่าเราวัด ส่วนสูงเราได้กี่เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ จากคำถามที่ครูถามไปนะครับว่าคนที่มีน้ำหนักมากนะครับมีการเจริญเติบโตที่ดีจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งคำตอบก็จะมีอยู่ในนี้นะครับซึ่ง ในหนังสือรายวิชาพื้นฐานสุขศึกษาพละศึกษาป สาม นะครับก็จะมีเกณฑ์นะครับมาตรฐานการเจริญเติบโตเพศชายและก็เพศหญิงให้อยู่นะครับเราก็มาเช็คดูนะครับว่าเรา มีส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับเราก็ไปวัดมาเนาะจากสิ่งที่ครูได้แนะนำไปเมื่อกี้นี้นะครับ จากตารางนี้นะครับก็จะมีช่องปี น้ำหนักส่วนสูงมาให้นะครับแล้วก็เพศ เราอยู่ป สาม ตอนนี้เราก็ส่วนใหญ่นะฮะก็จะมีอายุประมาณเก้าปีนะครับบางคนก็แปดปีสิบปีก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็มาเลือกช่วงอายุของเราที่เก้าปีแล้วก็จะมาเลือกที่ช่องนี้นะครับ ปึ้งเนี่ย อาจจะขีดไม่ตรงเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับแต่มองเห็นอยู่ <laughs> มาดูที่น้ำหนักครับเพศชายนะครับอายุเก้าปีน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สามสิบหกจุดหก กิโลกรัมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ อยู่ตามเกณฑ์นะครับถ้าเกิดต่ำกว่านี้ก็ อาจจะน้ำหนักน้อยไปหรือถ้าน้ำหนักมากกว่านี้ก็อาจจะ อวบหรือว่าอ้วนนะครับ นะส่วนสูงก็อยู่ที่ ประมาณนะครับประมาณเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดเซนติเมตรถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสาม เซนติเมตรนะครับสำหรับผู้ชายนะครับมาดูผู้หญิงบ้างนะครับน้ำหนักของผู้หญิงอายุเก้าปีนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ กิโลกรัมนะครับถ้าอยู่ระหว่างนี้น้ำหนักเราอยู่ระหว่างนี้ก็ถือว่าเราเป็นคนที่อยู่ตามเกณฑ์นะครับไม่ต่ำไม่สูงนะครับเป็นคนที่ สมส่วนเนาะ อยู่ตามเกณฑ์นะครับส่วนส่วนสูง ของผู้หญิงนะครับก็จะอยู่ ที่ประมาณนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เซนติเมตรถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับผู้หญิงถ้าเกิดใครวัดมาแล้วสูงกว่านี้เราก็อาจจะมีความสูงที่เกินมาตรฐานนะครับหรือเป็นคนที่สูงกว่า สูงกว่าวัยนะครับก็ว่าได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเรา ผอมเราสูงเราอวบเรา อะไรยังไงก็จะมีเกณฑ์การเจริญเติบโตมาให้นะครับว่า น้ำหนักกับส่วนสูงเรานะครับที่วัดมาได้เราอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับสมมติเราวัดน้ำหนักมาได้ที่ สี่สิบห้า แล้วกันนะครับเราก็ลากเส้นมาปึ้ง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 นะครับของ สี่สิบห้า เนาะ ส่วนสูงสมมุติสมมุติเรามีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ห้า แล้วกันนะครับ อ่าเราก็จะวัด ส่วนสูงเป็นลายตั้งนะครับเพราะมันก็อยู่คนละแกนเนาะ น้ำหนักก็จะเป็นแกน ตั้งนะครับส่วนสูงก็จะเป็นแกนนอนแล้วก็ลากให้มัน ตัดกันนะครับให้มันตั้งฉากกันแล้วเราก็มาดูที่จุดที่เส้นที่เขาลากไปนะครับมันตัดกันว่าเราอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับ ซึ่งจาก ตัวอย่างที่ครูยกมาให้นะครับส่วนสูง สำหรับผู้ชายหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรมีน้ำหนักที่สี่สิบห้ากิโลกรัมก็จะถือว่าอยู่ในช่วงของการ อ่ามันอยู่มัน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 ริมๆอยู่นะครับระหว่างอ้วนกับสมส่วนเนาะ แต่มันก็จะค่อนข้างมาทางสมส่วนมากกว่านะครับแต่ก็ เริ่มเริ่มที่จะอ้วนแล้วนะฮะสมส่วน มากเกินไปเริ่มที่จะอ้วนแล้วนะประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างนักเรียนก็ลองวัดของตัวนักเรียนดูนะครับว่า นักเรียนจะอยู่ในช่องไหนช่องสีส้มสีเขียวหรือว่าสีแดงข้างบนนะครับ แต่ส่วนมาก ก็อยากจะให้อยู่ บนสีเขียวอ่อนๆนี้นะครับสมส่วนนะจะได้เป็นคนที่มีมาตรฐานเหมือนเขาเนาะ <laughs> โอเคนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็อยากจะให้นักเรียนไปลองวัดส่วนสูงตัวเองดูนะครับแล้วก็วัดน้ำหนักแล้วก็มาลองเทียบเกณฑ์ดูซิว่าเราอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับสมส่วน <laughs> ไม่ใช่นะครับสมส่วนหรือเปล่าหรือว่า อ้วนอวบเตี้ยผอมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วแบบฝึกหัดครูก็จะแนบไปให้ในกลุ่ม ไลน์ของพวกเราแล้วก็ ให้ลองไปฝึกทำดูนะครับ เก็บงานทุกอย่างเอาไว้มาส่งให้ครูตอนเปิดเทอมเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย